เมื่อหลายปีก่อน ได้รับแจ้งว่าเกษตรกรบ้านดินจี่ คือนายทองหล่อนาคำจันทร์ พบของแข็งที่มีลักษณะคล้ายกระดูกขนาดใหญ่โผล่พ้นผิวดินบริเวณใกล้ยอดภูน้อย หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญได้มาตรวจสอบ ก็พบว่าเป็นฟอสซิลของกระดูกไดโนเสาร์ค่ะ
ภูน้อยเนี่ยเป็นแหล่งที่มีจำนวนของฟอสซิลหลากชนิดที่สุด เท่าที่เคยเจอมาในเมืองไทย แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยก็ ไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมาก่อนนะครับ
นับจากการค้นพบฟอสซิลที่ภูน้อยครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการขุดค้นอย่างต่อเนื่องมาตลอดทุกปี พบฟอสซิลไปแล้วมากมายหลายพันชิ้น วิจัยพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกหลายชนิด